ในขณะที่ประเทศไทยของเรายังคงเจอกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 เพื่อเป็นการคุ้มครองประชาชนจากฝุ่น PM 2.5 ที่อันตรายต่อสุขภาพนะครับ วันนี้ครม.ไฟเขียวแล้วครับ ขึ้นบัญชีเครื่องฟอกอากาศ และเครื่องดูดฝุ่นเป็นสินค้าควบคุมประจำปี 2568 ครับ เหตุผลก็เพราะว่า 2 ไอเทมนี้นะครับช่วยลดฝุ่นในบ้านได้ และกำลังเป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดด้วยครับ โดยเครื่องฟอกอากาศแบบฟิลเตอร์ HEPA และแบบไอออน รวมถึงเครื่องดูดฝุ่นตั้งแต่ 500 ถึง 2,000 วัตต์ ถูกบรรจุเข้าระบบควบคุมทันทีครับ ผู้ผลิตและผู้นำเข้าต้องแจ้งราคารวมถึงปริมาณทุกเดือนครับ ห้ามกักตุน ห้ามโกงราคา หากฝ่าฝืนเจอโทษหนักเลยนะครับ นั่นก็คือจำคุกสูงสุด 7 ปี หรือปรับไม่เกิน 140,000 บาทครับ และถ้าหากท่านใดนะครับ พบเจอการถูกเอาเปรียบ ก็สามารถแจ้งไปได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 1569 หรือ Line @MrDIT ครับ รัฐก็ย้ำชัดนะครับว่าประชาชนต้องได้ของดี และราคาก็ต้องเป็นธรรมด้วยครับ